แต่งภาพด้วย Nano Banana ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งใน AI ของทาง Google นะครับนะเขาได้สร้างตัวโมเดลรูปแบบที่ทำภาพได้สุดเจ๋งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมครูยูนะครับจะพาทุกคนเนี่ยนะครับ ไปทดลองใช้นะในส่วนของการเข้าใช้งานนะครับ คือเราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้ฟรีนะครับ ฟังไม่ผิดครับทุกคนนะ Google Gemini นี่ อันนี้คือตัวนี้นะฮะ เป็นตัว Gemini เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราสามารถที่จะใช้นะครับ ตัวที่เรียกว่าBanana ได้นะก็คือเป็นโมเดลนะครับในการที่ทำภาพได้นะครับ ผมก็จะอัปโหลดนะอัปโหลดภาพ ผมอัปโหลดภาพนี้มาเสร็จเรียบร้อยนะ ผมจะให้เขาเนี่ยนะครับลองดูว่าถ้าผมเนี่ยจะไปอยู่ในสนามนะฟุตบอลนะครับนะในเมืองลิเวอร์พูลนะครับ <laughs> ผมจะลองดูนะช่วยนะครับสร้างนะครับฉากหลังนะครับเป็นนะสนามฟุตบอลนะครับของนะฮะลิเวอร์พูลนะครับนะที่กำลังนะครับฉลองนะครับแชมป์นี่ผมจะไปนะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ <laughs> ผมจะดูว่าเขาจะทำให้ผมได้ไหม อันนี้เป็นตัวที่เป็น Google Gemini นะครับ นี่นะครับ โอ้โห <laughs> ทุกคนนะครับนะผมไปอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับแชมเปี้ยนนะฮะเขาก็ทำฉากหลังเนี่ยนะครับ ในส่วนของที่เป็นสนามฟุตบอลมาให้อย่างเจ๋งเลยนะครับ อันนี้เห็นปะนะฮะอีกอันนึงนะครับก็คือตัวที่เรียกว่า Freepik นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว Freepik ว่าเอ๊ะนะครับมันทำงานเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะเดี๋ยวเราไปดูว่าตัว Image นะฮะก็คือภาพเนี่ยผมเข้าไปที่ AI สูตรนี้นะครับนะแล้วก็ไปที่ Image Generator นะครับอ่ะตัวนี้คือ Image นะครับ ผมก็จะเลือกนี่นะ เลือกที่ Google Nano Banana อันนี้ผมเลือกเข้ามานะครับ ผมก็จะเพิ่มภาพเข้าไป ผมจะเพิ่มภาพนะตัวผมเข้าไปแล้วกัน 1 ตัวนะครับ อีกอันนึงนะครับ ผมจะเพิ่มนะครับภาพตัวที่เป็น iPhone เข้าไปปุ๊บนี่สองภาพผมจะให้เขานะครับ สร้างภาพนะครับ คนที่กำลังขายiPhone นี่นี้เลยนะครับ ลองดูแบบสั้นๆดูนะ แล้วก็กด generate ไปเลยนะครับเขาเนี่ยจะสร้างยังไงนี่เห็นไหมนะครับ ภาพคนแล้วก็ถือ iPhone มาเลย นี่เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ นี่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 ทุกคน <laughs> ซึ่งโอ้โห เนียนกริบเลยนะครับนะ เห็นไหมนี่คือ iPhone แล้วก็ยกมือแล้วก็ขาย iPhone ด้วยนะ